เพศอะไรฮะ เพศผู้เนาะ
พลายขุนศึก เหรอ
ขุนศึกเล็ก มันมีขุนศึกอีกตัวหนึ่ง ไม้ไผ่
สงสารเนาะ สายไฟยังเกี่ยวอยู่ที่งวงอยู่เลยอ่ะ
โดนเมื่อเช้า
นี่เอง จ้ะ ไฟยังเกี่ยวอยู่กับงวงอยู่เลยเจ้าหน้าที่มาดึงออกเฉย สายมันต่ำ
แล้วเราไปทะลุนี่ไง
แคบ
เราก็แมคโครเปิดทางไปก่อน
ฝั่งตรงไหนครับ
เอาไปฝังในเขต หน้าด่านเลยเตรียมซองสี่ซอง
ว่า
เอาพระสุกติกา
ออกได้บุญนะเว้ย
เออ
นกได้บุญ
ทำบุญกับสัตว์ครับ
เว้ย หยดหยด
ก็ไปนู่นอีกคันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปฝังตรงหน้าตู้คอนเทนเนอร์ฝั่งต้นมะขาม
หลวงพ่อไม่รู้เลยเหรอไปไกลยังอ่ะ
ฮะ ต้นไหน
คือเจ้าขุนศึกเล็ก ซึ่งเขาอาศัยอยู่บริเวณนี้ครับ แล้วเขาวันนี้เขาเดินมาพอดี แล้วก็มันมีสายไฟก็งวงไปเกี่ยวสายไฟ ซึ่งสายไฟอ่ะรั่วพอดี เนื่องจากเสาไฟน่าจะสีกับสีกับเสาอะครับ มันมีรอยรั่วพอดี ที่เราพบก็คืออ่างวงอะดึงสายไฟอยู่คาคางวงเลยนะครับ แล้วก็ตายครับ อันนี้นอกจากอุทยานครับ นอกจากอุทยานครับ
เป็นเป็นช้างเพศอะไรครับ
ช้างเพศผู้อยู่แล้วครับ ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่
อายุประมาณสามสิบอัพอะครับ มากกว่าสามสิบปีครับ
มากกว่าสามสิบปี
ครับ เจ้าขุนศึกเล็กชื่อขุนศึกเล็กครับ
ดูแล เจ้าขุนศึกเล็กใช่ไหมครับเขาหากินอยู่บริเวณนี้อยู่แล้ว
ครับ อ่าเขาถิ่นอาศัยบริเวณนี้บริเวณนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อ
เขาจะมีแหล่งน้ำอยู่มีแอ่งน้ำก็อยู่ประจำที่แอ่งน้ำใกล้ๆเนี่ยครับ
ที่ที่เขาโดนสายไฟเนี่ยเป็นสายไฟไปไหนครับ
สายไฟเขาอันนอกเกี่ยวยาเนี่ยสายไฟที่เขาใช้ตามบ้านนะฮะ อ่าไปบ้านชาวบ้านเขาแล้วนี้เอ่อเขาก็ไปดึงงัวเออดึงสายไฟมาเอางัวไปดึงสายไฟมาครับ
อ๋อ อ๋อ ไปดึงสายไฟลงมา
ครับประกอบกับสายไฟเนี่ยมีรอยรั่วพอดี ครับ
อันนี้เสียเสียเสียชีวิตมานานแล้วยังครับ
อ่าน่าจะช่วงเช้าครับคาดว่าประมาณช่วงเช้าครับ เรามีคนแจ้งประมาณสิบโมงครึ่งครับ ครับ
แล้วตรงนี้เราจะดำเนินการยังไงต่อครับ
เราก็ถอดงาออกทั้งสองข้าง
ถอดงาออก
ครับถอดงาออกเพื่อส่งกรมครับแล้วตัวก็ไปฝังในเขตอุทยานครับ